ยินดีต้อนรับ ทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง one พารวย รับชมแนวทาง หวยลาวประจำงวดวันที่ สิบสาม มกราคม หกแปด สำหรับตัวเลขในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่เลขวิ่ง ในหลัก เก้า นะครับ ก็เข้าไปที่ เก้าสาม สองตัวตรงบนนะครับ สำหรับสถิติตัวเลขที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมาให้ดูสถิติตัวเลขว่าออกอะไรไปบ้างนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดวันที่ สิบทับหนึ่งทับหกแปด ออก ศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสาม ในวันที่ สิบสาม มกราคม หกแปด ก็รอผลออกนะครับว่าตัวเลขจะออก ไปในทิศทางใด ซึ่งก็นำตัวเลขที่ได้คิดคำนวณมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ สำหรับทางช่อง YouTube one พารวยนั้นก็เป็นสื่อกลาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ต่อไปก็ไปดู ผลคำนวณหวยลาวตามสูตรประจำงวดวันที่ สิบสาม มกราคม หกแปด เป็นอันดับหนึ่งวิ่งรูดให้หลักห้า ใครชอบเลเวลก็ไปที่ ห้าห้า เด่นอันดับสองวิ่งรูดให้หลักแปด ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ แปดแปด เด่นอันดับสามวิ่งรูดให้หลักสาม ใครชอบเลขเบิ้ลก็ไปที่ สามสาม ก็เป็นแนวทางตัวเลข เด่นเลขวิ่งนะครับ ต่อไปก็มาดูตารางตัวเลขหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบสาม มกราคม หกแปด นะครับ ปีมังกรหรือว่าปีมกราคมนั่นแหละครับ ตารางตัวเลขก็จะมีสูตรแรกสีน้ำเงินและสูตรที่สองสีส้มนะครับ ในการจับประกบคู่ตัวเลขก็จะเป็น สีน้ำเงินประกบสีส้มก็จะได้คู่ชุดสองตัว สามตัว สี่ตัวตามตารางตัวเลขนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ จับให้ท่านผู้ชมได้ก็เข้าไปที่ตัวเน้นคือ เก้าสาม สองตัว ตรงบนนะครับ ก็ถือว่าโชคดี ในวันที่ สิบสาม นี้ก็เลขเด่นมี สามห้าแปด สีน้ำเงินนะครับ ถ้าชื่นชอบก็จับภายในสามตัวเลขก็ได้นะครับ อย่างเช่น สามห้า สามแปด หรือว่า ห้าแปด ประมาณนี้ สี ส้มก็มี สองเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าประกบคู่ก็จะเป็น สองเจ็ด สองหนึ่ง สองสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ประมาณนะครับ หนึ่งสี่ หรือท่านผู้ชมจะจับ ตามผมก็เอาสีน้ำเงินประกบสีส้มนะครับ ตามที่ได้ จับเป็นคู่ชุด ต่อไปก็มาดูแนวทางตัวเลขเด่น ในชุดสองตัวก็มีสี่คู่ชุดนะครับในหลักห้า ก็มีห้าสาม ห้าสอง ห้าเจ็ด แล้วก็ตัวสุดท้าย ห้าหนึ่งนะครับ ก็เน้นไปที่ห้าสามแล้วก็ ห้าเจ็ดนะครับเผื่อเลขสามยังอยู่นะครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขหวยลาวประจำงวดวันที่สิบสามมกราคมหกแปดนะครับก็รอลุ้นว่า ตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่นะครับก็รับชมเพื่อ เป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้ อนาคตนะครับว่าออกอะไรผมก็มาบรรยายตามตัวเลข ที่นำมาให้ท่านผู้ชมนะครับ ต่อไปก็เป็นหลักแปดนะครับ ก็เป็นคู่ชุดสองตัวสี่คู่ชุดนะครับ ในหลักแปดมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้านะครับก็เน้นไปที่แปดสองแล้วก็แปดห้า วันที่สิบสามก็รอลุ้นนะครับสิบสามปีมกราคม หกแปด ว่าตัวเลขจะมาตามนี้หรือไม่ นะครับ สำหรับใครที่อยากรับชมสูตรแนวทางตัวเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ไปรับชมที่ช่อง YouTube V พารวยนะครับ W E V แล้วก็พาไทยพารวยนะครับ ต่อไปก็เป็นแนวทางชุดสองตัวในหลักสามก็มีสามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามสี่ก็เน้นไปที่สามเจ็ดนะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ สิบสาม ทับหนึ่งทับหกแปด ก็มา ถ่ายทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามได้รับชม เช่นเคยนะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube วันพารวยของพวกเรานะครับ สำหรับ แนวทางชุดตัวเลขชุดสามตัวก็จับมาจากตารางตัวเลขนะครับก็จะมีสี่คู่ชุดมี ห้า สาม สี่ สาม แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สอง สี่ แปด สอง ก็เป็นแนวทางตัวเลขนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชม ก็ชุดสามตัวก็เน้นไปที่สาม แปด หนึ่ง แล้วก็สี่ แปด สอง ก็ตามนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นคู่ชุดสี่ตัวเลข ประกบคู่ตาม ตารางตัวเลขก็มี สี่คู่ชุด หวยลาวชุดสี่ตัวมีแปด ห้า สาม สี่ ห้า ส สามแปดหนึ่ง สามเจ็ดห้าสอง และก็แปดสี่แปดสอง ก็เป็นแนวทางชุดสี่ตัวนะครับ ตามที่ได้จับเป็นคู่ชุด สองตัว สามตัว สี่ตัวนะครับ ตามที่ได้ทำมา ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นแนวทางหวยลาว วันที่ สิบสาม ปีมังกร หกแปด นะครับ สิบสามทับหนึ่งทับหกแปด ปีมกราคมของ เรานะครับ เรียกว่ามกราคม ถ้าเป็นลาวก็เป็น เขาบอกว่าปีมังกรนะครับ สำหรับการบรรยายก็บรรยายตามตัวเลขที่พิมพ์ออกมานะครับ ซึ่งผมก็ ภาวนาก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคยนะครับ หลังจากที่หลายๆงวดก็เป็นไปตามผลการคำนวณสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม YouTube one พารวยก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณเท่านั้นนะจ๊ะ ซึ่งไม่มีใครรู้ตัวเลขจะออกอะไร โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชม รับฟัง ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทาง ตัวเลขหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ สิบสามทับหนึ่งทับหกแปด นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง สวัสดีครับ